คาเฟ่ที่แอนพามาเปิดมุมใหม่ในวันนี้ เป็นคาเฟ่ที่รีโนเวทจากบ้านไม้เก่าอายุกว่า หกสิบ ปี ให้กลายมาเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความทรงจำของเจ้าของ ภายในสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นและเป็นกันเอง รับรองว่าที่นี่จะเป็นอีกหนึ่งไอเดียให้คุณผู้ชมนำไปสร้างมุมใหม่ๆในบ้านอย่างแน่นอนค่ะ
บ้านหลังนี้คุณพ่อผมนะฮะได้สร้างขึ้นมาเมื่อปี สองพันห้าร้อย นะครับก่อนผมเกิดนะสภาพบ้านเดิมเนี่ยก็เป็นบ้านเก่าก็เป็นที่รกร้างที่ตัดสินใจรีโนเวทให้เป็น TAVY'S HOME ก็เพราะลูกสาวอยากทำที่นี่ให้เป็น co-working space ให้คนเนี่ยได้มานั่งทำงานเพราะชุมชนแถวนี้ก็จะเป็นตึกหมดที่สงบเงียบๆเนี่ยไม่มีก็เลยมีแนวคิดก็ปรับปรุงหลังนี้ขึ้นมาใหม่โดยยึดโครงสร้างหลักๆไว้ทั้งหมดเปลี่ยนก็เป็นพวกวัสดุที่มันหมดอายุแต่ก็ยังใช้ไม้เก่าทำเหมือนเดิม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะก็อยู่กับคุณเฟรนแล้วก็คุณฟิล์มนะคะที่เป็นเจ้าของของคาเฟ่ที่ชื่อว่า TAVY'S HOME นั่นเองค่ะสำหรับคาเฟ่อันนี้จุดเริ่มต้นเนี่ยมันมายังไงแล้วก็คอนเซปต์ของที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
บ้านหลังนี้ค่ะก็คือเป็นบ้านที่ฟิล์มกับเฟนโตขึ้นมาค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยบ้านมันก็มีการทรุดโทรมเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะ
ค่ะ
renovate บ้านให้เป็นคาเฟ่แล้วก็เป็นพื้นที่ที่คนมาใช้บริการโดยที่คอนเซ็ปต์เนี่ยจะยังลิงก์กับความทรงจำของเราอย่างชื่อร้านนะคะ
ค่ะ อืม
TAVY'S Home มันก็จะมาจากชื่อคุณตาของเราคือคุณทวีแล้วเราก็จะเรียกว่าตาวีค่ะ
อ่า
เนาะ
ค่ะ
บางทีก็จะเรียกเล่นๆว่าแบบคุณตาวีวีอะไรอย่างเงี้ย
วีวี ใช่เรียกว่าตาวีวี
ใช่ค่ะพอมาเป็นร้านเนี่ยเราก็อยากทำอะไรที่มันน่ารักแล้วก็ modern ขึ้นนิดนึงก็เลยจะเป็น TAVY'S Home ค่ะก่อนที่เราจะออกแบบร้านเนี่ยเรา
ค่ะ
ได้มีไอเดียโลโก้ขึ้นมาก่อนก็เลยคิดถึงตอนเด็กๆว่าตาทวีเขาชอบนั่งเก้าอี้โยกกล่อมลานลาพอเราได้ทั้งชื่อแล้วก็โลโก้มาเป็นคอนเซปต์ที่มันลิงก์กับความทรงจำเราเราก็เลยบอกทาง Interior Paperart ไปอะค่ะว่าอยากจะได้แบบคงความไม้สีไม้แล้วก็อยากให้คอนเซปต์มันออกมา
ค่ะ อืม
cozy แล้วก็มีความ
ค่ะ
homey อยู่ด้วยอะค่ะ
มาถึงโซนแรกดีกว่าค่ะตรงนี้เลยไอเดียเป็นยังไงบ้างคะ
เราอยากให้ความประทับใจแรกเนี่ยมันเหมือนแบบว่าอุ๊ยเหมือนเข้ามาที่บ้านเลยอะไรเงี้ยก็คือมีโซฟารับแขกก่อนจากพื้นที่มันเหมือนมุมเล็กๆลูกค้าเขาเข้ามาเขาก็จะมานั่งพักผ่อนนั่งนอนกันตรงนี้สบายเลยค่ะแล้วก็แบบชมวิวสวนไปด้วย
อ๋อ อืม ค่ะ
บางคนก็คือพาน้องหมามาเนอะ
แล้วตัวคุณทวีเองคุณตาเราเนี่ยค่ะก็คือเลี้ยงน้องหมาเยอะมากคือเหมือนเราโตมากับสัตว์เลี้ยงพอเรามาทำเป็นคาเฟ่แล้วความทรงจำเราก็คือมีสัตว์เลี้ยงอยู่ในนั้นด้วยก็เลยเปิดให้ที่นี่เป็น pet friendly
มาที่โซนต่อไปดีกว่าค่ะตรงนี้ไอเดียเป็นยังไงบ้างคะ
นอกจากมันเป็นบ้านแล้วอะค่ะเวลา ช่วงวันหยุดหรือว่าช่วงปีใหม่เงี้ยค่ะทางครอบครัวเราครอบครัวใหญ่เนี่ยก็คือจะมาทานอาหารกันที่ใต้ถุนบ้านหลังนี้
ค่ะ
เราก็เลยรู้สึกว่าจำได้ว่าตรงนี้คือได้กินของอร่อยได้กินอาหาร
ค่ะ
<laughs> เราก็เลยทำให้มันเหมือนเดิมโดยการที่จะทำเป็นเคาน์เตอร์กาแฟตรงนี้เราให้โจทย์ทาง
ค่ะ
interior ไปว่าต้องมีสีไม้ที่ลิงก์กับตัวบ้านเดิมของเรา
แล้วที่บอกว่าตรงเนี้ยแต่เดิมเป็นใต้ถุนบ้านแสดงว่าพื้นที่ตรงนี้คือเป็นเหมือน outdoor เหรอคะ
ถูกต้องค่ะ เป็นเหมือนกับว่าใต้ถุนโล่งๆของบ้านไทยเดิมที่แบบยกใต้ถุนสูง อย่างตรงเคาน์เตอร์เรามีเสา
ค่ะ
แล้วก็เป็นเสาปูนเดิมเนี่ย เราก็หาวัสดุที่เป็นไม้มาหุ้มไว้เพื่อให้ดูว่ามัน modern ขึ้น
พอพูดถึงเรื่องวัสดุอะค่ะ ที่บอกว่าที่เนี่ยเนี่ยเป็น pet friendly เรามีวิธีการเลือกยังไงคะ
ถูกต้องค่ะ
พวกไม้เอยพื้นเอยอย่างเงี้ยค่ะ
น้องๆเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะเดินบนกระเบื้องหรือว่าอะไรที่มันลื่นได้เราก็เลยให้โจทย์กับทาง
กระเบื้องลื่นๆได้อืม
interior ไปว่าต้องการวัสดุที่มีความมันทนทานแล้ว
มันทนทานด้วยเนาะเป็นรอยขีดข่วนได้ยาก
ใช
อื่
แห้งไวเนาะ
ม
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือมันจะต้องไม่โดด เพราะว่าบ้านเรามันเป็นบ้านไม้ด้วย ก็เลยได้มาเป็นกระเบื้องยาง
กระเบื้องลายไม้เนียนๆ
อ๋
ใช่ค่ะ
ไป
อ มาถึงโซนนี้บ้างดีกว่าค่ะที่แอนนั่งอยู่ตรงนี้ให้ความรู้สึกเหมือนเรานั่งอยู่ใต้ถุนบ้านเนาะแล้วก็มองออกไปตรงนี้ค่ะจะเห็นเป็นสวนที่อยู่ทางด้านข้างเหมือนแบบนั่งทำงานอยู่ที่บ้านที่มี่สวนแบบร่มรื่นแล้ว
ใช มีสวนเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็มีน้องหมาวิ่งไปวิ่งมา
ใช่ก็แบบว่าแบบรู้สึกแบบว่าดูสงบเนาะ
ถูกต้องเลย
ค่ะ
อืม
แล้วไฮไลท์ของชั้นนี้คือตรงจุดไหนคะ
โต๊ะตัวด้านหลังนะคะ
อืม
ที่เป็นอยู่ตรงกลางร้าน
อันนี้
เป็นจุดที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของร้าน เพราะว่า
แสงเนาะ
ช่องแสงเข้า ไม่ว่าจะเป็นเวลาไหนใครไปนั่งถ่ายรูปเนี่ยก็คือจะได้ได้แสงที่สวยมาก
แสง แสงสวยฉ่ำ
ก่อนขึ้นชั้นสองรบกวนคุณแอนถอดรองเท้าให้เรานิดนึงนะคะ
ได้เลยค่ะ ทำไมถึงต้องถอดรองเท้าก่อนขึ้นไปอะคะ
ด้านบนนะคะเป็นไม้เดิมของทางบ้านเราเลย
ค่ะ
ซึ่ง
อืม
การดูแลรักษาเนี่ยจะค่อนข้างยากนิดนึง เราก็เลยอยากจะรบกวนผู้มาใช้บริการร้านเราอะค่ะ
ค่ะ
ให้ถอดรองเท้า
ค่ะ
ซึ่งเดิมทีแล้วอะค่ะมันจะเป็นบันไดโปร่งเนาะ
อ๋อ ค่ะ
เป็นแบบว่าสไตล์บ้านไทยเดิม เราก็เลยรู้สึกว่าเอาสเปซตรงนี้มาเป็นตู้เก็บรองเท้า
ค่ะ
นอกจากจะได้ฟังก์ชันแล้วก็จะได้เรื่องของดีไซน์ แล้วก็เป็นการที่ทำให้บ้านเราก็ดูแบบเรียบร้อยขึ้นด้วยค่ะ
อ่าประหยัดพื้นที่ไปด้วยเลย
เชิญเลยค่ะ
โอ้โห อันนี้ให้ความรู้สึกแบบเห็นภาพนั้นจริงๆเลยค่ะว่าเป็นเก้าอี้ของคุณปู่โครงสร้างตรงนี้เป็นแบบนี้เลยไหมคะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโครงตรงนี้คือเป็นโครงเดิมค่ะ
อืม
ตอนแรกอ่ะเราก็คือวางตู้เย็นไว้ ตอนเด็กๆเนี่ยถ้าเราอยากทานน้ำเย็นเนี่ยเราต้องขึ้น
ค่ะ
ต้องขึ้นมาที่นี่
มาตรงตรงนี้ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยคือบ้านคือมันน่ากลัวมาก
ค่ะ
สองคนพี่น้องก็คือจะไม่กล้าขึ้น ก็
ใช่
ค่ะ
คือจะไม่ได้กินน้ำเย็นกินแต่น้ำอุ่น
เดี๋ยวอุ่นอะ
อ๋
ตรงใต้ถุนบ้าน
ข้างล่าง
อ
เพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะมันจะแอบทึบๆอันเนี้ยเหมือนเราก็คือทำแบบว่าเหมือนมีกระจกเพิ่มเนอะแล้วก็คือเปิดให้มันแบบมีแสงเข้า
ค่ะ แสดงว่ากระจกแต่เดิมตรงนี้ไม่มีเลย คือเป็นไม้ทึบๆหมดเลยใช่
ไม่มีค่ะเป็นไม้
อืม
ไหมคะ
ทึบๆ ย้ายกระจกจากตรงนึงมาอีกตรงนึงช่องนึงอะค่ะ
อืม
เพิ่มเพิ่มช่องแสงให้มันเข้า
ค่ะ
ใช่
มา ทีนี้มันก็จะโปร่งขึ้น พอโปร่งขึ้นแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะลบภาพที่เรากลัวชั้นลอยตอนเด็กๆ
อืม
ก็เลยตกแต่งแล้วก็เอานำเก้าอี้โยกในความทรงจำเราเนี่ย
อืม
ค่ะ
มาไว้ตรงนี้ทำให้มันเป็น
นี่ตรงนี้
อืม
ชั้นที่แบบน่ารักขึ้น ตกแต่งให้มันน่ารักขึ้น ลูกค้าหลายท่านก็คือชอบที่จะมานั่งถ่ายรูปตรงนี้ด้วย
ชอบ
อ่าตรงตรงเก้าอี้ตรงนี้
เหมือนกันค่ะ
ตรงนี้เลย
ใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะ คือเดิมทีถ้าตรงไปตรงนี้ค่ะจะเป็นโถงของบ้านแล้วก็ห้องนี้ก็คือจะเป็นห้อง
ค่ะ
ห้องนอน
นอนของคุณตาคุณยายแล้วก็
อืม
คุณพ่อแล้วก็คุณแม่น้องเฟรน
แม่
อ่า
ใช่ค่ะก็คือทุกคนเคยอาศัยอยู่ที่นี่
ที่นี่
ชั้นนี้ก็คือให้ความรู้สึกเหมือนแบบว่ามีความแบบบ้านเก่าจริงๆเลยเออแล้ว
บ้านเก่าไหม บ้านเก่ามาก
ที่แบบอยู่อาศัยจริงๆ
ก็มีตรงนี้
ก็อย่างห้องนี้นะคะมันจะเคยเป็นห้องนอนเก่าคือจริงๆอ่ะห้องเนี่ยมันจะค่อนข้างเล็กกว่าบริเวณตรงอื่นก็คือมันอาจจะจัดสรรเป็นโต๊ะใหญ่ๆเนี่ยค่อนข้างลำบากปรับใหม่เอาโซฟาเล็กๆโซฟาญี่ปุ่นมาใส่นั่งพื้นอะไรอย่างงี้
ค่ะ ซึ่งอย่างแอนเนี่ยสมมติว่าถ้าให้เลือกสักหนึ่งมุมที่อยากจะนั่งอะแอนอยากนั่งตรงนี้นะ
อืม
ว้า
แอนรู้สึกว่ามันเป็น
เหมือนบ้านไหม
มันเหมือนบ้าน
สบ
<laughs> ใช่
อะรู้สึกว่าเรา
าย
ใช่
ได้นั่งกับพื้นแล้วถ้าแอนแบบว่ามาทานข้าวกับเพื่อนหรือแบบที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเหมือนเราอยู่บ้านจริงๆอะมันรู้สึ
อืม ใช่
ใช่ค่ะ
กแบบอบอุ่นเนาะแล้วก็แบบน่าจะเป็นมุมที่ถ่ายรูปได้สวยมากๆเลยถ้าถ่ายมาจากข้างนอกถามทั้งสองคนคนที่มาที่
อืม
TAVY'S HOME เนี่ยอยากให้เขาได้รับมุมใหม่ๆอะไรไปบ้างคะ
อยากจะให้เขาได้รับความ cozy ที่เขาอาจจะหายากในปัจจุบัน ซึ่งร้านเราค่ะยังคงคอนเซปต์เดิมที่มันเป็นคอนเซปต์เก่าแบบบ้านไทยอะไรอย่างเงี้ย ใครที่มาเนี่ยก็คือจะรู้สึกเหมือนได้กลับมาบ้านเนาะแล้วก็ได้ใช้เวลากับเพื่อนๆ
อืมอืม
หรือว่า
Enjoy the moment เนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มี vibe ที่ทำให้ทุกคนรู้สึกสบายตาค่ะ
อืม
คิดว่ามันเป็น community ใหม่ที่เราอยากให้ทุกคนได้เข้ามาพบปะสังสรรค์กันนะ
ค่ะ
พูดคุยแลกเปลี่ยน บางทีก็มีลูกค้ามาแบบ เอ้ย อยากจัดสวนแบบนี้ อยากทำบ้านแบบนี้ เราจะแลกเปลี่ยนมุมมองไงกันได้ หรือแม้แต่เรื่องเกี่ยวกับกาแฟอาหาร เราก็คือพูดคุยกับลูกค้าค่ะ
จริงๆสำหรับแอนที่มาที่ TAVY'S HOME เนี่ยรู้สึกว่าเป็นคาเฟ่ที่อบอุ่นมากๆเลยค่ะ
อืม
มันเหมือนเป็นอะไรใหม่ๆ มุมใหม่ๆ ที่เราอาจจะไม่ได้สามารถสัมผัสได้จากคาเฟ่ในเมืองสำหรับตอนนี้เนาะแล้วที่นี่เนี่ยก็คือเข้ามาแล้วสงบจริงๆ
อืม
ไม่ค่อยได้ยินเสียงจากแบบรถที่ผ่านไปผ่านมาเท่าไหร่แล้วถ้าใครที่อยากจะมาแบบพักผ่อนทำงานแอนเชื่อว่าที่นี่เนี่ยเป็นอีกสถานที่หนึ่งนะคะ ที่แบบอยากจะแนะนำทุกคนมากๆเลย วันนี้นะคะแอนก็ต้องขอขอบคุณคุณเฟรนแล้วก็คุณฟิล์มมากๆเลยนะคะ ที่มาเปิดคาเฟ่บ้านไม้ TAVY'S HOME นะคะ ให้แอนแล้วก็บ้านและสวนทีวีเนี่ยได้มาชมกันค่ะ แอนเชื่อว่าทุกคนนะคะจะได้ไอเดียดีๆนะคะสำหรับมุมใหม่เนี่ยไปใช้กันแน่นอนค่ะ ใครที่อยากจะมาสัมผัสแบบแอนนะคะ ก็มากันได้เลยที่ TAVY'S HOME ค่ะ อยู่ใจกลางเมืองนะคะ เดินทางง่ายมากๆค่ะ